อยู่ในที่ทำงานมีแต่คนหมั่นไส้เจ้านายก็ไม่รัก ใช้เลขนี้อยู่หรือเปล่า เจ็ดหนึ่ง ติดตามรับชมได้ในคลิปนี้ สำหรับเลขที่ถามครูทิพย์เข้ามานะคะ เจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ด เลขนี้เป็นอย่างไรขอตอบแบบนี้นะคะ สำหรับ เก้าเจ็ด อยู่ในตำแหน่งโชคลาภถือว่าเป็นเลขดีค่ะ เลขนี้ ส่งผลให้ผู้ใช้งานเนี่ยอย่างที่เคยพูดไว้มักจะได้รับพลังจากสิ่งของเก่าๆหรือเทคโนโลยีใหม่ๆก็ใช่นะคะ ธุรกิจของโบราณของสะสม ที่สำคัญ มีจิตสัมผัสมักคาดเดาใจคนเก่ง และมาถึงตำแหน่งชุดตัวเลขที่สร้างปัญหาให้กับผู้ใช้งาน เจ็ดหนึ่ง ค่ะ บอกเลย เลขนี้ใครที่ใช้อยู่ งานมักเป็นความทุกข์อย่างหนึ่งของคุณ เพราะอะไรคะ อิทธิพลของ เจ็ดหนึ่ง เจ็ด เป็นธาตุไฟ หนึ่ง ก็เป็นธาตุไฟเหมือนกัน เจ็ด เป็นธาตุไฟรุม หนึ่ง เป็นธาตุไฟของดาวอาทิตย์ พลังของอาทิตย์ค่ะ ส่งผลให้การทำงานของคนที่มี เจ็ดหนึ่ง มักเป็นคนใจร้อน อารมณ์ร้าย เป็นคนทะนงตน ทำอะไรเอาแต่ใจตัวเอง ไม่ฟังใครยึดตัวเองเป็นศูนย์กลาง เพราะอะไรคะ เพราะเขามีความมั่นใจในตัวเองสูง ในเรื่องของความสามารถและความคิดของตัวเอง จึงส่งผลให้ไม่ฟังใคร และไม่เชื่อใจใครนั่นเอง สถานการณ์เขาว่าคนที่ใช้ เจ็ดหนึ่ง มักจะเป็นคนบ้าพลัง แสดงออกเกินจริง ใจร้อน วู่วาม คิดอยากจะทำอะไรนี่ทำเลย แล้วคนมี เจ็ดหนึ่ง ในเรื่องของการทำงานถ้าเกลียด หรือไม่ชอบขี้หน้าใครคนไหนไม่ว่าเจ้านายหรือลูกน้อง หรือเพื่อนร่วมงาน มักจะแสดงออกอย่างจริงจัง ถ้าเรื่องงานถือว่าเป็นคนที่ทำงานทุ่มเทเป็นอย่างมาก ปัญหาเรื่องงาน คนที่ใช้ เจ็ดหนึ่ง มักไม่ปล่อยวาง มีงานอะไรพกติดไปยันที่บ้าน ในเรื่องของการทำงาน มักต้องต่อสู้อย่างโดดเดี่ยว ไม่ค่อยมีใครให้ความร่วมมือ ผู้ใหญ่ก็ไม่ค่อยให้ความเมตตา วิธีการแก้ไข ใครที่ใช้ เจ็ดหนึ่ง อยู่ครูทิพย์แนะนำนะคะ ให้คุณปรับปรุงตัวเอง ให้รับฟังคนอื่นมากขึ้น ยินยอมที่จะใช้แผนงานหรือขอความร่วมมือกับคนอื่นบ้าง เพื่องานของคุณจะได้ไม่เกิดปัญหา ผู้ใหญ่ก็ต้องอ่อนน้อม ลดลาวาศอกให้เขา ไม่เช่นนั้นถ้าคุณแข็งใส่ก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรกับการงานของคุณเลย นี่คือการวิเคราะห์ เจ็ เจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ด เจ็ดหนึ่ง ซึ่งอยู่ในตำแหน่งของการทำงาน เก้าเจ็ด ที่อยู่ในตำแหน่งของโชคลาภนะคะ หากยังมีคำถามมีข้อสงสัยฝากไว้ใต้คลิปครูทิพย์จะเข้ามาตอบค่ะ ยังมีคลิปดีๆที่จะอธิบายความเป็นตัวตนเจ้าของหมายเลขโทรศัพท์อีกในหลายๆเรื่องไม่ว่าทางด้านสุขภาพหน้าที่การงานโชคลาภเลขอะไรมีโชคลาภด้านไหนสุขภาพคุณจะเป็นอย่างไรโปรดติดตามคลิปต่อไปของครูทิพย์แปดเก้าห้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ